ความเสี่ยงที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับน้ำตาลเทียมมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามักจะคิดกันนะครับว่าการกินเครื่องดื่มศูนย์แคลหรือว่าอาหารที่วางขายอยู่ทั่วไปที่ใส่น้ำตาลเทียม อย่างเช่นแอคคารินแอสปาร์แตม นีโอแตม ซูคโรส หรือแม้แต่สตีเวียหรือหญ้าหวานที่แคลต่ำเนี่ยทำให้เราไม่อ้วนเพราะว่ามันมีศูนย์แคลหรือแคลต่ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ จากงานวิจัยหลายๆงานนะครับและจาก Harvard Medical School เนี่ยบอกว่าการที่เรากินอาหารศูนย์แคลพวกนี้บ่อยๆเนี่ยมันอาจทำให้เราคิดว่าเราไปกินอาหารอย่างอื่นที่มันแคลเยอะมากขึ้นแทนได้ และยังไปกระตุ้นให้เราเกิดความอยากกินของหวานมากขึ้นได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการกินน้ำตาลเทียมบ่อยๆเนี่ยอาจทำให้ต่อมรับรสเรามันแย่ลงด้วยทำให้กินอาหารปกติอย่างอื่นแล้วเนี่ยมันไม่อร่อยเหมือนเดิมนะจึงทำให้ต้องกินแต่อาหารรสหวานแล้วก็อาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะครับ สุดท้ายเลยอ้วนขึ้นกว่าเดิมอีก นอกจากนี้เนี่ยการกินเครื่องดื่มพวกนี้บ่อยๆทุกวันนะครับยังเพิ่มความเสี่ยงนะครับให้เกิดความผิดปกติของระบบเผาผลาญของร่างกายเนี่ยถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และความเสี่ยงนะครับเป็นโรคเบาหวานถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยยังอยากจะกินอยู่อีกไหมครับ